แฮมแฮมนี่คือเสียงจากราชานมผง อยากให้พี่แปมไปเล่นกับสาวๆในดิสคอร์ดวัดดวงหน่อยครับ พาลูกน้องลูก้าไปด้วยก็ได้นะครับพี่ ส่วนคนดูถ้าใครเข้ามาดูแล้วไม่ยอมกดไลค์ขอให้จีบสาวไม่ติดแฟนทิ้ง
ปากดีอะครับอืม
เด็กปากร้องเด็กไปดีครับอันนี้อายุ1,800 ปีแล้วนะอย่าเออครับอย่าเออ
อย่าเพิ่งตีกัน
เอาไปขี้โมจังอะครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเอาคืนเฮ้ยทำไม
อุ้ยทำไมคุณต้องซ้ำศพด้วยอะคุณมีมารยาทหรือเปล่าอะ
ไม่รู้
คิมินิโตะอุ้ย
โอ๊ย แล้ว
แบบไม่ต้องยืนจีบกันนานครับน้องแปมว่าดองปิดสกอร์ให้เลยครับ ป้าดเดี๋ยวนี้ดิสวัดดวงเขาทำห้องดีขนาดนี้แล้วเหรอครับเนี่ยอย่างนี้ต้องมาสิ่งเอายศกันหน่อยแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่แปมดีบันดวงมีสาวมาสิงว่ะพี่แปมเฮ้ย
เออพี่เห็นสาวอยู่ฮะสาวในห้อง
ห้องฟรีไฟ
Free Fire เลยเหรออ๋อสองคนนี้นี่เหรอ
เราไปไหมเราไปไหม
เราไปขอเล่นเกม Free Fire กับสาวแล้วกันนะ
ไปไปไปมาเลยมาเลย
เออลองไปดูโอเค
โอเคโอเคครับโอเค
ย้ายเลย
ย้ายเลยย้ายเลยไปไปไป
เลี้ยงสาวขอให้บอกนะครับ
สวัสดีครับพี่สาว
เอ้า
ครับ
เออรู้จักผมไหมครับพระเอกอะครับคนที่หน้าตาดีๆอยู่ใน YouTube อะ
อ่ะ
อืมรู้จักกับพี่แปมอะครับอืม
อืมจากที่แบบขอโทษที
เออฟังไว้น้องเขารู้จักแต่พี่แปมเขาจะเล่นแต่กับพี่แปมไอ้ลูก้าสำคัญตัวจังเลย
เออ
ลูก้าร้องไห้แล้วครับ
ไม่ ไม่รู้จักเด็กปากดีอะครับอืม
เด็กปากมันสวยอะครับผู้สาวอะมันสวยอะครับทำทรงมาอยู่ห้องฟรีไฟมีฝีมือเล่นแค่ไหน
เออต้องลองดูว่าล่ะ
ไม่ต้องตีกันครับไม่ต้องตีกันพอดีแบบพี่รวยบัตรสร้างห้องเดี๋ยวพี่แบบไปสร้างให้เล่นเลย2-2เลยไหม
พร้อมแพ้ไหมครับ
พร้อมอยู่แล้วอุ้ยคุณอะพร้อมแพ้หรือเปล่าอะ
อืม เตรียมว่าหน้าไปทาครีมมินมอได้เลยนะน่าจะดำดำ
โอ้ครับ
โอ้
ดำ
อะไรเงี้ยพี่สร้างให้ไวเลยครับผมอย่าเพิ่งบัฟกันครับวัยรุ่น
โห
วันนี้พี่จะมาแนะนำการเติมเกม Free Fire ง่ายๆในแอป WePlay กันนะครับ อันดับแรกเราไปโหลดแอปมาก่อนนะครับ แล้วให้เราไปสมัครสมาชิกให้เสร็จก่อนนะครับ วิธีเติมเกมนะครับก็เลือกไปที่หน้าเติมเกมออนไลน์ ต่อไปก็เลือกเป็น Free Fire นะครับ เราจะได้โบนัสคืน 5%เลยนะฮะทุกคน เมื่อเรามาถึงหน้านี้เราก็คัดลอก UID ในเกมเรามาเลยครับ แล้วก็วางใส่ปุ๊บกดต่อไป แล้วเราก็สามารถเลือกแพ็กเกจที่เราจะเติมนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเติม 50 บาทได้รับ 172 diamond นะครับ แน่นอนว่ารับเงินคืน 5%ทันทีที่ทำรายการนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้พี่ก็เติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรก็มาจะเข้าในเกมเลยนะฮะ ก็สามารถโหลดมาใช้บริการกันได้นะครับแอป WePlay นะครับ เติมง่ายได้เงินคืนด้วย 5%นะฮะทุกคน
ปกติลูก้าเขาชอบอ่อนให้สาวนะครับคนดูเขาจะแบบจับปืนไม่ค่อยแม่นนะมือไม้จะอ่อนๆหน่อยนะครับเนี่ย
ก็ธรรมดาค่ะแต่ถ้าสาว
อ่อน อ่อนในสาวหรือว่าไก่อะอืม
อุ้ย
หรือว่าไก่เองหรือเปล่า
<laughs> เอ็งฟังไว้ลูก้าไอ้น้อง
มีฝีมือแค่ไหนครับมาว่าคนอื่นเนี่ยตัวเองเก่งแค่ไหนอะเป็นผู้หญิงแบบนี้น่าจะไม่มีใครมาชอบนะนั่นดูทรงอะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย แลยา
เออ
แต่ผมชอบพี่โบนะครับ
หนูหาทำ
ทำมากเลย
ใคร
เอามาดิ
ใครอะลูก้าเหรอ
จะตาย
พี่เจอใครวะ
หัวแตก
ใครวะจำหนู
เอ้า
ได้มาเลยโอ้
เอ้า ที่ไหนวะจำที่ไหนวะ
เอ้า
นี่ป้าใช่อยู่กับพี่ไหมเนี่ยหรือใคร
ตายแล้วเหรอเอ้า
หนู
มันก็เกินไปหรือเปล่าอ่ะเออ
เอ้า
โอ้
มันก็เกินไปหรือเปล่า
เอา
ย
เค
อืม
ลูก้าเก็บสองเลยว่า
หัวสอง
เอา
เอ้า
ลู
ในคลิปไม่เห็นโหดอย่างนี้เลยครับผมอันนี้โหดแต่กับสาวหรือเปล่าเนี่ย
ก้ายิง
สาวก็ปากแซบนี่นะจะให้ผมให้หายปากแซบอะไรเงี้ยเออมีปากไม่กินข้าวด้วยไม่ใช่มาพูดแบบมาว่าลูก้าลูไก่อะไรอย่าเลยเทอะครับ
แหม
ไม่เขารู้ว่าเองเป็นรูไก่ไงครับเขาแบบดูคลิป YouTube พี่มาไงน้อง
คือลูก้าปีศาจทะเลที่หน้าตาดีสุดครับ
ก็ ก็แค่
โอ้โห
ก็แค่เด็กปากดีคนหนึ่งอ่ะ
ร้องเด็กไปดีครับอันนี้อายุ1,800 ปีแล้วนะอย่าเออครับอย่าเออ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกัน
ทำไมขี้โมจังอะครับ
อย่าเพิ่งตีกัน
ล่วง
เฮ้ยโดนพี่แป๊บอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องลูก้าพี่เองน้องพี่เองน้องรอบเนี้ย
ไม่ผมจะยิงสาววันปากดีไหม ขอแล้วกัน
ล่วง
อุ๊ย
อุ๊ย
ชิวจังอะ
เฮ้ยซ้ำศพเหรอหรือไงอ๋อนึกว่าซ้ำศพ
อะไรครับร้องเป็นไก่เลยนะกุ๊ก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 
โอ้ใครร้องเราแค่แบบพูดถึง
มันก็เกินไปคุณก็พูดเกินไป
เปลี่ยนว่าไหมเหมือนเล่นกับบอทนะใช่ปะไม่น่าจะเป็นสาวนะน่าจะเป็นบอท
เองก็พูดเกินน้องอุตส่าห์จะมีสาวมาสิงดิสนะเนี่ย
อืม
พี่พี่พี่แปมก็ดูเขาทำดิดูเขาพูดกับผมดิลูไก่นะเข้ามาทักทายผมลูไก่ว่า
เขาพูดเรื่องจริงแล้วน้องคนดูเขารู้
คนดูก็ดูเอานะเป็นพี่ชายกันเป็นแบบเป็นน้องชายกันแบบแต่ไม่ปกป้องกันอันนี้ไปปกป้องสาวสภาพ
เอาจริงๆเองลองไปดูแบบคอมเมนต์ใน YouTube ดูเขาเรียกแต่ว่ารู้ไก่รู้ไก่กันอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนวะ
คุณก็ลงมาสิครับคุณก็ลง
อ๋อจะตายนั่นน่ะจะตายแล้วนั่นน่ะล้อเป็นไก่หรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ลองมาดิ
เอ้าน้องเวฟเหรอ
ใช่ครับพี่โบสุดสวยผมขอโทษนะครับที่ผมยิงพี่โบ
<laughs>
เฮ้ยเอง drop ยาให้สาวอะไรเงี้ยน้อง
ไม่ขอโทษครับพี่โบ
ตายแล้วอ่ะ
แล้วตอนหน้าผมไปยืนให้ยิงครับแต่ผู้หญิงคนนี้ผมไม่ยอมมาดิ
<laughs>
รอให้พี่ยิงใช่ไหม
ไม่ได้ตึง
พี่นี่มาเป็นกรรมการชัดๆเลยเงี้ยปล่อยไอ้ลูก้าเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย
ออกมาดิ
พี่เข้าโดนลุมอ่ะอุ้ยพี่เข้าไม่มีเลือด
เก่งแต่ปากหรือเปล่าฝีมือมีไหมนั่นน่ะจะไม่มีฝีมือแล้วนั่นน่ะวิ่งหนีเป็นไก่ต๊อกเลยอะไก่น้อยอะ
ไม่พี่เข้าปั๊มยาก่อน
เออ ปล่อยผม อืม
เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเอาคืนเฮ้ยทำไมเนี่ย
ตายแล้วเหรอเฮ้ย
อุ๊ยทำไมคุณต้องซ้ำศพด้วยอ่ะคุณมีมารยาทหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ทำไมต้อง
ลูก้ามีมารยาทหรือเปล่าอ่ะไปเล่นซ้ำศพเขาได้ไงอ่ะเขาทำอะไรให้น้อง
เอาก็เขาบอก
ทำไมต้องซ้ำศพอ่ะ
ผู้เล่นที่ดีหน่อยครับผู้เล่นที่ดีหน่อยครับ
เขาด่า เขาก็ด่าผมว่าลูกไก่ก่อนผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับโทษทีเหมือนตัวเองทำมัน
ก็มันเรื่องจริงอะครับอืม
แต่สำหรับพี่โบล่ะครับผมไม่ผมจะไปวิ่งให้ยิงเลยครับพี่โบ
โอ้นี่มัน
แล้วรอบนี้ถ้าไม่ยืนให้ยิงนะ
ไอเด็กนี่มันสองมาตรฐานชัดๆอ่ะ
ทำไมหรอผมไม่ชอบผู้หญิงปากแซ่บไหมอร่อยไหม
ไหน
ไม่ของพี่แบบต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าดิสวัดดวงมาได้นะครับพี่ต้อนรับทุกคนครับ
พี่โบมายิงผมเลยครับพี่โบ อุ๊อ๊ะ
เอ้ยใครวะ อุ้ยพี่แปม <laughs> พี่แปมอีกแล้ว
เจอตัวตึงเจอตัวตึงนี่เหรอน้องโบที่เองชอบอ่ะลูก้าคนนี้เหรอ
เอาแต่แอคทำไมจะมาว่าหัวใจทำไมครับกระแดะอย่ากระแดะ
ใช่ไหมคนนี้น้องโบที่เองชอบอ่ะ
อุ๊ย ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
พี่แปม <laughs> ปั๊มยาก่อน
ไม่ได้ตึง ด่ามาด่ากลับไม่โกงนะอุ๊ยเอ้า
ลวงหนึ่ง
โอ้
ตายแล้วเหรอ
พี่แปมอยู่ไหนวะ
เออ
ประมาณนี้ได้ป่ะประมาณนี้ได้ป่ะ
เม็ด เก่งแต่ปากหรือฝีมือไม่มีอันนี้ก็ไม่เอานะไก่ตอกข้าว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณเป็นอะไรโกรธอ่ะเออ
เอาก็เป็นคนหล่อไงครับทำไมหรอ อู้
เอ้ย
ไม่เขาว่าถ้าเองแบบเถียงกับใครบ่อยๆอ่ะอาจจะชอบกันก็ได้นะลูก้า
หล่อลงไปหรือเปล่าอ่ะ
นี
ไม่ชอบอยู่แล้วค่รับไม่เอาแบบผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่ของลูกหรอกครับเพราะไทยไอ้ลูก้ามันหล่อครับสาวๆเขาก็ชอบตึมอะครับนอกจากพี่คนเนี้ย
หล่อลงเบือยหรือเปล่าอ่ะหล่อลงเบือยหล่อลงเบือย
เฮ้ยเอาโอ้พี่แปมก็จะเงียบเกินไม่คิดจะคงจะห้ามหน่อยเหรอ
เออพี่ก็กำลังฟังพวกเองพูดกันอยู่ก็พูดเพลินเกินนอพวกเองแม่งก็ด่ากันไม่พักเลยครับเองก็ด่าสาวในดิสเกิน
เอาก็ เอาก็มันบอกว่าไก่ลูก้าเองเนาะ
เดี๋ยวเขาน้อยใจไม่มาดิส
เอ้ยพูดดีๆพูดดี
เรานะเนี่ยแต่ว่าถ้าใครมาดิสวัดดวงนะครับผมได้ยศทุกคนนะบอกไว้ก่อน
ๆพูด
ใช่ครับสาวๆคนไหนที่อยากมาน้องหนุ่มคนไหนที่อยากมามาเดี๋ยวไอ้ลูก้าให้หยุดเองนะนอกจากคนนี้นะบอกเลยไม่ต้องมาเด้อทีหลังอ่ะ
ไม่อยากฟังไม่อยากฟังลูก้าไก่อะครับ
เฮ้ย
เอ้า
ไม่อยากฟังลูก้าไก่อะ
เอ้าใครไก่เอ้า
โอ้โหย เดี๋ยวว่าจะให้เดี๋ยวจะยืนให้ยิง
เออไหนว่าไหนเอ้ยลูก้าเดี๋ยวว่าเองจะยืนให้ยิงอ่ะไปมอบดิไปมอบดิไปมอบยาอะไรอย่างเงี้ย
พี่โบครับ มายิงผมเลยครับพี่โบครับพี่โบอยู่ไหนครับยิงผมเลย
ข้างบนข้างบนข้าง
ยิงไว้ก่อน
ครับ
บน
ยิงผมเลยครับพี่โบครับเอาแล้วจะโดดลงไปทำไมครับอย่าเออเลยเฮ้ยขอโทษครับ
เอาไปหาชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
ชุบได้ใช่ไหม
อุ้ยพี่โบ
ความเอ้า
ปืนลั่นครับ
เอ้า
เออนะคุณก็เกินไปอ่ะเออเหลี่ยมเกินอ่ะเหลี่ยมเตอะ
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่โบยิงผมเลยครับผมมอบครับ
เอาดีๆให้ยิงจริงไหม
ยิงครับคีมินิโตะอุ้ย
โอ้ย แล้ว
แบบไม่ต้องยืนจีบกันนานครับน้องแปมว่าดองปิดสกอร์ให้เลยครับ
ฝั่งนั้นอ่ะถ้าไม่มีไก่ข้าวตอกคงน่าจะจีบสะดวกกว่านี้นะอันนี้แบบรำคาญเสียงไก่ต๊อกไหม
เฮ้ยเขามาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเฮ้ยลูก้าเองไปอย่างเงี้ยเองแบบได้คะแนนจีบไม่ได้นั่นน่ะเขาเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันหรือเปล่า
เออขอเอ้ยรอบนี้ขอแอร์บอลหน่อยดิ
ได้ครับพี่สุดสวย
ไปเลยน้องเองเอ้ยนี่น้องเดี๋ยวพี่ดอกให้เองเอาไปให้เขาเลย
โอเคครับ
ใช่จริงไหมใช่จริงไหม วิ่งมาแล้วเนี่ย
มาเอาเลยครับมาเอาเลยครับพี่โบสุดสวยสุดเติ้งสุดก๊อตของน้อง
อยู่ อยู่ไหนเหรอ
อยู่ในใจเสมอครับมาเอาเลยครับ
นี่อืม
อุ้ยตอแหลจัดเลยในใจสมงเสมอโคตรตอแหลเลยดิ
ไอ้ยลูกเดียวก็พอ
มาดิไก่ต๊อกข้าวมาดิตึง
เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ทีมเดียวกับน้องข้าวละ อ้าว
ใครอ่ะพี่แปมเหรอ
อุ้ยคนก็เกินคนก็เหลี่ยมเกินอ่ะเอาดี
โอ้โห
พี่เก็บเองพี่เก็บเองไอ้น้องไอ้ลูก้าเองไม่ต้องจีบละเดี๋ยวพี่รีบจบเลยดีกว่า
โดนลุมหรือเปล่าเนี่ย
คำพูดสวยหรูแต่มีฝีมือแค่นี้ก็ไม่เอาเด้อผมว่าคนไปแบบนอนนะผู้สาวอะไปอ่านหนังสือนอนเด้อ
อืม ก็ถือมีฝีมือแค่นี้ก็ไม่ได้ขี้โม้เหมือนใครบางคนนะครับอืม
นี
เอ้า
เออเขาน่าจะหมายถึงเองนะลูก้าเพราะว่าพี่อะเล่นเก่งจริงเล่น
่
คิวเดียวเองเหรอ
เก่งเหมือนคำพูด
คิวเดียวเองเหรอเฮ้ย
ไอ้ยคิวเดียวเหมือนกัน
เฮ้ยพี่โบไปเลยครับคิวเดียวก็คิวเดียวในใจสมองผมเสมอครับ
อุ้ยใครวะพี่แปมแน่ๆเลย
พี่แปมไปยิงพี่โบทำไมอ่ะพี่แปม
พี่แปมแน่ๆเลย
พี่แบบว่าแบบให้เกียรติพูดแบบ เอางี้เลยไปเอางี้เลยไปถ้าคนดูอยากดูอะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ให้ลูก้าไปอยู่กับน้องโบเลย แล้วพี่อยู่กับน้องข้าวเองอะคลิปหน้าเกมหน้า เองไปจีบกันฝั่งเดียวกันเลยนะพวกพี่จะอยู่ฝั่งตั้งใจเล่นครับน้อง
เอ้า อ้าว
ใช่ไหมเออเรามาเล่นกันแต่ จะมาอะไรไร้
เอ้า
ไอ้นี่มาไอ้ไม่จีบอะไรมันหวานอยู่นั่นแหละ
สาระ
กินข้าวไหมจ๊ะพี่ข้าวจ๋าไก่ตอกข้าวมากินข้าวไหมจ๊ะ
ไม่ต้องมาชวนอ่ะไม่อยากไปกินกับคนแบบคุณหรอกครับ
บอกตัวเองเลยครับเข้ามาแล้วด่าไก่ลูก้าไก่ลูก้าอะไรเขาชื่อว่าลูก้าสุดหล่อสุดตึงสุดฮอตในใจผู้สาวครับโทษที
อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ย
ตายไปดิอุ้ยพี่โบขอโทษครับมาชุบหน่อยครับไก่ตอกไก่ตอกมาชุบหน่อย
อย่าลืมดิอย่าลืมอย่าลืมข้าวอย่าลืมพี่ข้าว
มาดิเอามาดิ ป้อง
พี่แปมอย่าเพิ่งทำเลยพี่ข้าว
เอาเหลือคนเดียวเหรอ
เอ้า
เนาะ
ร้องให้ไปฟ้องอีแม่นั่นน่ะ
เล่นดีมากเลยครับเกมนี้จะมันมากเลยถ้าแบบไอ้ลูก้าไม่ไปจีบสาวอะครับ
ถ้าทุกคนไม่มีดิสไหนสิงหรือว่าอยากมีเพื่อนคุยในดิสก็มาสิงดิสนี้ได้นะคะ
ถ้าใครอยาก test clan ผมนะครับก็มาสิ่งดิดวัดดวงได้นะครับคุณดูดิดอยู่ใต้คลิปนะครับคุณดู
ลูก้ากระซิบมาบอกนะครับผู้ชาย8หัวผู้หญิงเข้าฟรี ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับ